สวัสดีครับ ช่องเมืองอีสานเมืองน้ำดำพลัดถิ่นครับนำเสนอครับช่วงเที่ยงวันนี้ครับ การเล่นปิงปองครับเพื่อออกกำลังกาย เสริมสร้างพลัง ระหว่างพักเที่ยงครับ ดูครับมีทั้ง3โต๊ะครับ ตัวนี้ครับ ตัดโหดๆท็อปหนักๆครับตัวนี้ครับดึง รับง่ายมากครับแบ็กสวน <laughs> พลาดครับพลาด ตัวแรก ตัดไม่ข้ามครับนี่มาดูโต๊ะ2ครับตัวนี้ระดับปรมาจารย์อีกครับเนี่ย ปรมาจารย์ตักหมอด้วย เจอกับสามารถพยัคฆ์อรุณครับ หันจากต่อยมวยมาเล่นปิงปองครับสามารถพยัคฆ์อรุณ เสิร์ฟตัดโหดมาลูกนี้ครับตัดโหดเอาต่อเลยพี่ เรียกพี่ควันมาเล่น เอาจานออกแล้วเหรอกำลังจะถ่ายเองเว้ย โอ้นี่เจอครับหนุ่มปากน้ำครับ คู่นี้ครับคู่ ไม่เบื่อไม่เมากันครับคู่นี้รู้ทางกันครับ โดยจานอ้วนปะทะสามารถครับ อยู่ครับยังอยู่ครับเอาคืนครับโอ้โห หัวเน็ตหน่อยเดียวครับ โหดว่าสายคู่นี้โหดมาก เอ้ย เอาวันนี้ครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับคู่นี้ครับ โอ้โหให้ดึงเลยครับบล็อกเหนียวโอ้โหโหดครับ โอ้โห รับง่ายมากเลย ย้อนแสงเหรอ ดึงโอ้โห บาดแบ็คแน่นๆลูกนี่ ถ่ายไม่ทันว่ะแบ็คแน่นๆน่ะ แบ็คแน่นๆให้ดูอีกทีดิ โอ้โห บังว่ะเมื่อกี้นี่ ไม่เชื่อไม่เชื่อสามารถบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อ โอ้โห โอ้โห แพ้ทางกันนี่หว่าคู่เนี่ย โอ้โหคืนลูกนี้สวยงามมาก โอ้อาจารย์ครับต้องหนีมาโต๊ะนี้ครับระดับอาจารย์ครับ โต๊ะอื่นสู้ไม่ไหวครับต้องหนีมาโต๊ะนี้เลยครับเนี่ย <laughs> แบ็คโชว์เลยครับลูกนี้
พ่อตี
พอแล้วตีไปนู้นจะปวดไหล่ เอาอาจารย์เสิร์ฟปั่นโหดครับ ดูลีลาอาจารย์ครับ ลูกนี้จะแบ็กสวนเลยไหม โอ้โหตัดโหดไปครับ โอ้โหลูกตัดโคตรคมเลยครับ
ตัดจึกเลยอ่ะ
เน็ตครับเน็ต โอ้โหตัดโหดตัดแรงเกิน โอ้โหจานเจอแบ็กสวน เอาแพ้ทางกันเหรอ รู้ครับ นี่ครับ นี่เสิร์ฟเจ้าเล่ห์เจอเสิร์ฟเจ้าเล่ห์ครับ โอ้เจอลูกเสิร์ฟเจ้าเล่ห์ครับหลงครับ <laughs> เฮ้ย แพ้ทางจริงๆว่ะครับคู่นี้ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกครับ เอาออกอีกแล้วเหรอพี่ <laughs> เอาโหครับ มาดูครับคู่รักขับเหลี่ยมโหดครับคู่นี้อัดเต็มๆเนี่ยสปินลูกนี้โอ้โหครับออกไป2 คืบครับ โอ้โห ท้าทายท้าทาย ดูมุมกว้างๆครับท่านผู้ชม เราจะย้อนแสงไหมวะ ตีลงดีวะย้อนแสงมาด้านนี้วะ ดูพร้อมกันทีเดียว3โต๊ะเลยครับ <laughs> หยอก หยอกกัน ดึงโอ้โห พี่นมพี่นมนี่ลูกหนึ่งพี่นม จานจะล้างแค้นได้ไหมครับ โอ้โหตัดท่านี้สวยงามมาก แบ็กสวยรับมาได้สวยยังอยู่ไม่อยู่ครับ 3นะครับ เจอเสิร์ฟหลอกครับลูกนี้เสิร์ฟหลอกจนออกจานเสิร์ฟโหดที่จาน ดูครับจานครับเอาจริงแล้วครับปล่อยของแล้วครับ ดูการปล่อยของครับปึ๊ด ดึงก็ดึงลูกนี้โอ้โห จะเอาแต้มจานเราว่าง่ายมาก จานครับปล่อยของอีกปล่อยของครับช็อตนี้ โอ้โหลูกเสิร์ฟลูกนี้ คู่ต่อสู้ครับงงตาแตกครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ เอาครับเปิดสายครับดูครับปล่อยของครับลูกนี้โอ้โหเจอแบ็กสวน <laughs> แบ็กสไลด์ลูกนี้ยังอยู่ครับซ้ำเข้าไปยัง แต่โต๊ะมันๆครับ ตอนตีเล่นมันๆดี หนึ่งเท่าครับคู่นี้ครับดูครับเสิร์ฟหลอกมา เจอเสิร์ฟตัดยอดครับ โอ้โหยับเร็วมากครับลูกนี้โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห ลูกนี้สวยสวย สวยงามมากเลยครับ ท่าสวยจานท่าสวย จะสู้เลยครับ สู้ครับ มาดูตัวนี้บ้างครับ เสิร์ฟโหดๆครับ ดูการเสิร์ฟครับแบ็กสวนออกครับ ท็อปสวนไม่ข้ามครับ อันนี้ตัดสวนครับไม่ทัน โอ้โหครับดูนี่ครับคู่ปรับตลอดกาลครับคู่นี้ เจอยางแม็ดสวนครับรุ่นนี้ไม่ทันครับ เข้าครับ อ๋อ ตัดหดไป โอ้โหเจอแบ็กสวนท็อปสปินซ้ำเข้าไป รับได้ครับแต่ไม่ลงโต๊ะครับ โอ้โหเจอสปินลูกนี้ สวยงามมาก 2ครับ เจอโยกตรงนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เจอเหนียวครับลูกนี้ครับ ครับโชว์ครับ ลูกหากิน โอ้โห ลูกเสิร์ฟใช้งานได้ เป็นแบ็กสวน ซ้ำเอาไว้โอ้โหโยกครับลูกนี้ไม่ตายครับไม่ตาย โอเคครับ ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ